สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นชั่วโมงที่ 3 ของวิชาสังคมของสัปดาห์ที่ 12 นะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทำแบบฝึกทักษะ ในชั่วโมงนี้ครูมีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนทำ2ข้อนะคะ โดยข้อ 1 ให้นักเรียนศึกษาแผนที่ทวีปเอเชียแล้วตอบคำถาม แผนที่นะคะ ภาพแผนที่อยู่ในหนังสือของนักเรียนมีตอบคำถามทั้งหมด 5 คำถามนะคะ ส่วนข้อ 2 ให้นักเรียนศึกษาแผนที่ภูมิอากาศในทวีปเอเชียและยกตัวอย่างพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิอากาศตามที่กำหนดมา 2 ตัวอย่างนะคะ ภาพแผนที่ก็อยู่ในหนังสือของนักเรียนเช่นกัน ตอบคำถามนะคะ 11 ข้อ คือนักเรียนอ่านลักษณะภูมิอากาศเสร็จแล้ว แล้วก็ตอบคำถามบริเวณที่พบยกมา 2 สถานที่นะคะ เฉลยแบบฝึกทักษะของสัปดาห์ที่ 11 จำนวน 2 ข้อตามที่ครูให้นักเรียนได้ไป แสดงวิธีคิดภาคเวลานะคะ ของแต่ละคำถามมา ข้อ 1 นะคะ ซานิโทรศัพท์คุยกับมาเรียเวลา 8 นาฬิกาของประเทศซาอุดิอาระเบียจะตรงกับเวลาใดของประเทศนิวซีแลนด์ วิธีการคิดดังนี้นะคะ ถ้าใครตอบเหมือนครูให้นักเรียนเอาปากกาแดงทำเครื่องหมายถูกได้เลย แต่ถ้าใครตอบผิดให้นักเรียนแก้นะคะ แก้ให้ถูกต้องตามที่ครูได้เฉลยด้วย 2. โตโตจังเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อนำ ครอบครัวนะคะไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศส ถ้าโตโตจังเดินทางถึงประเทศฝรั่งเศสเวลา 13 นาฬิกาจะตรงกับเวลาใดของประเทศญี่ปุ่น คำตอบก็ดังนี้เลยนะคะ คือ 22 นาฬิกา ตรวจคำตอบแล้วถ้าเกิดมันไม่ตรงให้นักเรียนแก้ไขนะคะ ส่วนแบบฝึกทักษะในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปของชั่วโมงนี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ